ถ้าพูดถึงยอดขุนพลในตำนานสามก๊ก หลายคนคงคุ้นเคยชื่อของฮองตง หรือบางคนเรียกแม่ทัพฮองตงใช่ไหมครับ ภาพจำที่ติดตาคือชายชราผมขาวโพลน แต่กลับคล่องแคล่วว่องไวราวกับนักรบหนุ่ม มือธนูของเขาขึ้นชื่อว่าแม่นยำ จนศัตรูต้องขยาด และที่สำคัญเขายังเป็นหนึ่งในห้าทหารเสือแห่งจ๊กก๊กที่เคียงข้างเล่าปี่มาตลอด ทั้งเก่ง ทั้งกล้า ทั้งซื่อสัตย์ เรียกว่าไม่ว่าจะผ่านกี่ศึก ก็ยังยืนหยัดได้อย่างองอาจ แต่ถ้าเรามองลึกลุกไปกว่าภาพลักษณ์ของขุนพลชราผู้เก่งกาจนั้นนะครับ เคยสงสัยไหมว่าอะไรกันที่หล่อหลอมชายคนนี้ ให้ยืนหยัดอยู่บนสมรภูมิได้อย่างสง่างาม ทั้งที่เส้นผมของเขาขาวโพลน ร่างกายผ่านร้อยศึกพันสนามมนนับไม่ถ้วน ในวัยที่คนส่วนใหญ่เลือกจะถอย เขากลับก้าวไปข้างหน้า ทั้งที่รู้ว่าทุกก้าวต้องแลกด้วยแรงกายแรงใจมหาศาล แล้วอะไรคือพลังขับเคลื่อนที่ซ่อนอยู่ในใจของเขา บางทีฮองตงอาจกำลังบอกเราผ่านการกระทำว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขไม่ใช่กำแพง และข้อจำกัดไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย แต่อยู่ที่ใจของเราเอง เขาไม่ได้แค่รบเพื่อบ้านเมือง แต่เขารบเพื่อเอาชนะความคิดที่ว่าแก่แล้วทำไม่ได้ เขาใช้เวลาฝึกฝนจนฝีมือธนูแม่นยำราวกับตาเหี่ยว เคลื่อนไหวได้ฉับไวไม่แพ้หนุ่มๆ และกลายเป็นหนึ่งในห้าทหารเสือแห่งจ๊กก๊ก คำถามก็คือ ในยุคที่เรามักยอมแพ้ให้กับความเหนื่อย ความท้อ หรือแม้แต่คำพูดดูแคลนของคนรอบข้าง เราเองมีอะไรสักอย่างที่เราจะยืนหยัดต่อสู้ เหมือนที่ฮองตงทำได้หรือเปล่าครับ และก่อนที่ผมจะเริ่มพูดถึง ห้า บทเรียนสำคัญจากฮองตง ผมอยากให้ทุกคนลองนึกภาพชายคนหนึ่งที่แม้จะอายุมาก ร่างกายอาจจะไม่สดใสเหมือนหนุ่มๆ แต่หัวใจและจิตวิญญาณของเขายังลุกโชนไม่เคยดับ ฮองตงไม่ได้เป็นแค่ขุนพลที่เก่งกาจ แต่เป็นตัวอย่างของคนที่ไม่ยอมให้ข้อจำกัดใดๆ มาขวางกั้นความฝันหรือความตั้งใจของตัวเอง เขาสอนเราว่าความสำเร็จนั้นไม่ได้ถูกจำกัดด้วยวัยหรือสถานการณ์รอบตัว แต่ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่น และความพยายามของเราว่าจะเดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งได้มากแค่ไหน และนี่คือ ห้า บทเรียนสำคัญที่ผมคิดว่าใครฟังก็เอาไปใช้ได้จริงจากชีวิตของฮองตงครับ
หนึ่ง ความสำเร็จไม่จำกัดด้วยวัย แต่มาจากความพยายามไม่สิ้นสุด เวลาพูดถึงฮองตงนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมทึ่งมากๆเลยคือ เขาไม่ได้โด่งดังตั้งแต่หนุ่มๆ เหมือนแม่ทัพคนอื่น แต่กลับสร้างชื่อเสียงที่สุดในช่วงที่คนส่วนใหญ่เรียกว่าวัยเกษียณ ซึ่งนี่มันขัดกับความเชื่อที่เราถูกปลูกฝังมาตลอดว่าเพราะแก่แล้วก็ต้องถอย ต้องพัก หรือทำอะไรน้อยลง ฮองตงเหมือนจะบอกเรากลับกันเลยครับ เขาเหมือนกำลังตะโกนออกมาว่า อายุแค่ตัวเลข ความพยายามต่างหากที่ตัดสินว่าคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน ลองคิดภาพนะครับ ชายชราผมขาว ร่างกายผ่านศึกมาไม่รู้กี่ครั้ง แต่ยังลุกขึ้นมาฝึกธนูทุกวัน ยังออกกำลังกาย ฝึกการเคลื่อนไหวให้รวดเร็ว เพื่อให้ทันศัตรูที่หนุ่มกว่า แข็งแรงกว่า ฮองตงไม่เคยให้ตัวเลขมาขวางทางเป้าหมายของเขา และนั่นแหละคือเหตุผลที่เขากลายเป็นหนึ่งในห้าทหารเสือแห่งจ๊กก๊ก ทั้งที่คนอื่นอาจจะมองว่าช้าไปแล้ว หรือแก่เกินไป ผมว่าเรื่องนี้มันโดนใจมากนะครับ เพราะในชีวิตจริง เรามักจะได้ยินเสียงรอบตัวที่บอกว่า แก่มากแล้วจะไปทำอะไรได้ แต่ฮองตงพิสูจน์ให้เห็นว่า ความมุ่งมั่นกับความพยายาม สามารถล้มข้อจำกัดเรื่องอายุได้จริง ๆ ถ้าหัวใจยังสู้ และเรายังพร้อมลงมือทำทุกวัน สอง เกียรติยศและน้ำใจนักสู้ แม้แต่กับศัตรู ถ้าใครเคยอ่านเรื่องสามก๊ก หรือดูหนังที่มีฉากดวลปืนดวลธนูระหว่างฮองตงกับกวนอู คงจำได้เลยนะครับว่าช่วงนั้นมันตึงเครียดแค่ไหน ฮองตงมีโอกาสทองที่จะสังหารกวนอูได้แบบง่ายๆ แต่เขากลับเลือกที่จะยิงธนูไปแค่ที่ปีกหมวกของกวนอูเท่านั้น เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความเคารพและน้ำใจนักสู้ เรื่องนี้มันสอนเราได้เยอะเลยนะครับว่า แม้จะเป็นศัตรูกัน แต่ถ้าอีกฝ่ายมีฝีมือ และคู่ต่อสู้ของเรามีเกียรติ เราก็ควรให้เกียรติเขาเหมือนกัน ฮองตงไม่ได้มองแค่ชัยชนะ แต่เขามองความสัมพันธ์และจรรยาบรรณในสนามรบ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสงคราม แต่มันสะท้อนถึงวิถีชีวิตที่เราควรยึดถือด้วย ไม่ว่าจะทำงานหรือทำอะไรกับคนอื่น การให้เกียรติและมีน้ำใจแม้จะต่างฝ่ายต่างฝ่าย ถือเป็นคุณค่าที่ทำให้เรายืนหยัดได้อย่างภูมิใจในตัวเอง และได้ใจคนรอบข้างด้วย ผมว่าในยุคนี้ที่การแข่งขันสูงแบบนี้ บทเรียนของฮองตงเรื่องเกียรติยศและน้ำใจ เป็นสิ่งที่หลายคนลืมไป ถ้าเราเอาใจใส่เรื่องนี้มากขึ้น สังคมคงดีขึ้นเยอะเลยครับ สาม ประสบการณ์คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด ตอนที่ฮองตงชนะเหนือแห่หัวเอียนที่เต็งกุล หลายคนอาจคิดว่าเป็นเพราะพละกำลังหรือความแข็งแรงล้วนๆ แต่จริงๆ แล้ว สิ่งที่ทำให้เขาชนะได้ไม่ใช่แค่แรงหรือความเร็ว แต่เป็นประสบการณ์ที่สะสมมาอย่างยาวนาน ฮองตงรู้จักการอ่านเกม รู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอย หรือเมื่อไหร่ควรลุย เขาอดทนรอจังหวะที่เหมาะสมก่อนที่จะลงมือ นั่นคือทักษะที่ไม่ได้เกิดขึ้นในคืนเดียว แต่มาจากการผ่านสมรภูมิและบทเรียนมากมายตลอดชีวิต นี่คือข้อดีของความเก๋า ในขณะที่ขุนพลหนุ่มๆ อาจรีบร้อนหรือใจร้อน ฮองตงกลับมีความสุขุม รอบคอบ และรู้จักใช้ความอดทนเป็นอาวุธ สำหรับคนยุคนี้ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญมาก เพราะบางทีเราก็อยากจะรีบทำให้สำเร็จเร็วๆ แต่ประสบการณ์และการวางแผนรอบคอบก่อนลงมือ มักจะนำไปสู่ความสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืนกว่า ดังนั้นอย่ารีบตัดสินว่าคนที่อายุมากแล้วจะตามไม่ทันหรือเชย เพราะประสบการณ์ของเขาคืออาวุธที่ทรงพลังที่ช่วยให้เขาก้าวผ่านความท้าทายต่างๆ ได้เสมอ
สี่ ศักดิ์ศรีเป็นได้ทั้งแรงผลักดันและจุดอ่อนที่อันตราย ฮองตงเป็นคนที่มีความภูมิใจในฝีมือของตัวเองอย่างแรงกล้า นั่นทำให้เขากล้าหาญและไม่กลัวที่จะอาสาลงศึกใหญ่ ๆ เพื่อพิสูจน์ความสามารถของตัวเองและรักษาศักดิ์ศรี แต่ในอีกมุมหนึ่ง ศักดิ์ศรีนี่แหละ ที่กลายเป็นดาบสองคม เพราะเมื่อมีคนมาประมาทเรื่องอายุ หรือพูดจาท้าทายเขา ฮองตงกลับขาดสติ และปล่อยให้ความโกรธนำทาง สุดท้าย ความโกรธและอัตตาที่ไม่ถูกควบคุม ก็พาเขาไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดนำไปสู่จุดจบของตัวเองอย่างน่าเสียดาย บทเรียนตรงนี้ชัดเจนมากนะครับ ว่าศักดิ์ศรีเป็นเรื่องสำคัญ แต่เราต้องรู้จักควบคุมอัตตา และอย่าให้คำพูดของคนอื่น มาทำลายการตัดสินใจที่เราควรจะทำด้วยเหตุผล ในชีวิตจริง หลายครั้งที่เราถูกท้าทาย หรือถูกดูถูก มันง่ายที่จะปล่อยให้อารมณ์พาไป แต่ถ้าเรายั้งใจและคิดให้รอบคอบ เราจะสามารถผ่านช่วงเวลานั้นไปได้โดยไม่เสียหายอะไร ฮองตงสอนเราเรื่องนี้ไว้อย่างเจ็บปวด แต่ก็เป็นบทเรียนล้ำค่าที่เราควรจดจำครับ ห้า ความสามารถจะเปล่งประกายได้เต็มที่เมื่ออยู่กับผู้นำที่ใช่ ฮองตงเองก็มีฝีมือมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เขาได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่จริง ๆ ก็คือการได้อยู่กับเล่าปี่ ผู้นำที่มองเห็นคุณค่าของเขาอย่างแท้จริง ไม่ได้เอาเรื่องอายุมาขวางทาง หรือมองว่าฮองตงเป็นภาระ เล่าปี่ให้โอกาสและเชื่อมั่นในความสามารถของฮองตงอย่างเต็มที่ ซึ่งมันต่างจากบางที่ที่อาจจะตัดสินคนแค่จากตัวเลข หรือภาพลักษณ์ภายนอก นี่คือบทเรียนที่สำคัญมากสำหรับเราในยุคนี้ เพราะไม่ใช่แค่เรื่องของการมีความสามารถ แต่มันยังเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม หรือคนที่เราเลือกจะอยู่ด้วย ถ้าเราได้อยู่กับคนที่เชื่อมั่น และสนับสนุนเราอย่างจริงใจ ศักยภาพที่แท้จริงของเราก็จะได้เปล่งประกายออกมาเต็มที่ แต่ถ้าอยู่ในที่ที่ถูกดูถูก หรือถูกจำกัดด้วยความคิดลบ เราก็อาจจะไม่เคยได้โอกาสนั้นเลย ดังนั้นการเลือกสภาพแวดล้อมดีๆ หรือผู้นำที่ใช่ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้ความสามารถของเราเองเลยครับ
ถ้าเราย้อนกลับไปดูสิ่งที่เราได้พูดถึงตลอดทั้งตอนนี้นะครับ จะเห็นว่าฮองตงไม่ได้เป็นเพียงขุนพลชราผู้ใช้ธนูแม่นยำอย่างเดียว แต่เขาเป็นตัวอย่างที่จับต้องได้ของหลาย ๆ หลักคิดที่เราเอามาใช้กับชีวิตจริงได้เลย เราพูดถึงเรื่องความพยายามที่ไม่เคยหยุด แม้อายุจะมากแล้วเขายังลุกขึ้นมาฝึกฝน ลงมือทำและไม่ยอมแพ้ต่อข้อจำกัดของตัวเอง ซึ่งเป็นการย้ำให้เรารู้ว่าความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณเริ่มเมื่อไหร่ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณทำต่อเนื่องได้แค่ไหน ต่อมาคือเรื่องเกียรติยศและน้ำใจนักสู้ แม้กับศัตรูฮองตงไม่เพียงแต่เก่งแต่ยังมีจรรยาบรรณมีความซื่อสัตย์ต่อคู่ต่อสู้และรู้จักตอบแทนน้ำใจ เรื่องนี้มันเป็นคุณค่าที่หายากในยุคที่ทุกอย่างวิ่งแข่งกันอย่างรวดเร็ว เขายังสอนเราด้วยว่า ประสบการณ์คืออาวุธลับที่บางครั้งมีค่ามากกว่าพลังหรือความสดใหม่ ความเก่าทำให้เขารู้จักรอ รู้จักเรื่องจังหวะที่เหมาะสม ซึ่งก็สะท้อนถึงความสำคัญของการเรียนรู้จากอดีต และไม่ด่วนตัดสินใจด้วยอารมณ์ อีกบทเรียนที่สำคัญคือเรื่องศักดิ์ศรีที่เป็นได้ทั้งพลังขับเคลื่อนและกับดักอันตราย ถ้าใช้ถูกวิธีมันจะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างภาคภูมิ แต่ถ้าปล่อยให้มันบังตาก็อาจทำให้เราตัดสินใจพลาดอย่างที่ฮองตงเจอ และสุดท้ายคือเรื่องการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ใช่ หรืออยู่กับผู้นำที่เข้าใจและให้โอกาสเรา ฮองตงมีฝีมือมาตลอด แต่กว่าจะได้โชว์เต็มที่ก็เมื่อมาอยู่กับเล่าปี่ ที่เห็นคุณค่าในตัวเขา เมื่อรวมทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน ผมว่ามันคือภาพของคนที่ทั้งเก่ง มีวินัย รู้คุณค่าและรู้จักตัวเองดีพอที่จะใช้ประสบการณ์กับโอกาสให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งถ้าเรามองลึกๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องราวจากประวัติศาสตร์ แต่มันคือบทเรียนชีวิตที่ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรหรืออยู่ในช่วงวัยไหนก็เอามาใช้ได้ทั้งนั้น ทีนี้พอมองกลับมาที่ชีวิตของเราเองนะครับคำถามคือ แล้วเราจะเอาบทเรียนจากฮองตงมาประยุกต์ใช้ยังไงให้มันเกิดผลจริงในทุกๆวัน เริ่มจากเรื่องแรกเลยคือ อย่าให้ตัวเลขอายุ หรือสภาพร่างกายในวันนี้มาปิดกั้นความฝันหรือเป้าหมาย เพราะทุกคนมีสิทธิ์เริ่มใหม่ได้เสมอ ถ้าฮองตงเริ่มใหม่และสร้างชื่อเสียงตอนที่คนอื่นเกษียณแล้วได้ เราก็ทำได้ ต่อมาคือเรื่องการฝึกฝนและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะทำงานประจำทำธุรกิจหรืองานศิลปะ ถ้าเราหยุดพัฒนาเราก็เหมือนยืนอยู่กับที่ในโลกที่วิ่งเร็วมาก ฉะนั้นการลงมือฝึกฝนทุกวันคือสิ่งที่สำคัญ เรื่องที่ สาม คือน้ำใจและจรรยาบรรณ อย่าลืมว่าความสำเร็จไม่ได้วัดจากว่าเราชนะกี่ครั้ง แต่วัดจากคนรอบตัวเราเคารพและเชื่อใจเรามากแค่ไหน การให้เกียรติคู่แข่งหรือคู่สนทนาก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จระยะยาว บทเรียนต่อมาที่เราควรจำคือ อย่าปล่อยให้คำพูดของคนอื่น มาทำให้เราขาดสติ ในชีวิตจริงเราจะเจอคำวิจารณ์หรือการถูกปรามาสอยู่เสมอ แต่ถ้าเราใช้สติและไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ เราจะคงคุณค่าและโอกาสของเราไว้ได้ และสุดท้ายคือเลือกสภาพแวดล้อมและคนที่อยู่รอบตัวให้ดี เพราะแม้เราจะมีความสามารถ แต่ถ้าอยู่ผิดที่ ผิดทีม หรืออยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่า เราอาจไม่มีวันได้โชว์ศักยภาพที่แท้จริงเลย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องที่ต้องทำให้ครบในวันเดียว แต่มันคือการค่อยๆ ปรับวิธีคิดและพฤติกรรมให้เข้ากับบทเรียนเหล่านี้ทีละนิด เพื่อที่ในระยะยาวเราจะได้เป็นเวอร์ชั่นที่เก่งขึ้น มั่นคงขึ้น และมีคุณค่ามากขึ้นในสายตาของตัวเองและคนรอบข้าง สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากจะขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังเรื่องราวของฮองตงในวันนี้จนจบ หวังว่าบทเรียนทั้ง ห้า ข้อและการทบทวนทั้งหมด จะช่วยให้ทุกท่านมองเห็นภาพของการต่อสู้และการพัฒนาตัวเองในแบบที่ลึกซึ้งกว่า แค่เรื่องราวการศึกสงคราม ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ทุกท่านฟัง เพราะมันไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ แต่เป็นการถ่ายทอดสิ่งที่คนในยุคหลายร้อยปีก่อนฝากไว้ให้เราเรียนรู้ และนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ ถ้าท่านรู้สึกว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์ หรืออยากฟังเรื่องราวจากสามก๊กและบุคคลในประวัติศาสตร์อีก อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์นี้ไว้ และแชร์ให้เพื่อนหรือคนใกล้ชิดได้ฟังกันด้วย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าที่ผมจะหยิบอีกหนึ่งตัวละครหรือเหตุการณ์สำคัญมาถอดบทเรียนให้เข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้จริง ขอบคุณจากใจอีกครั้งที่ให้เกียรติผมเป็นเพื่อนร่วมทางในวันนี้ ก่อนจะจบผมอยากทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากฮองตงกันอีกสักรอบนะครับ ว่าความสำเร็จไม่ได้จำกัดด้วยวัย ความเก่งไม่ได้วัดแค่พละกำลัง แต่ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่น ความอดทน และการมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค แม้ในวันที่เจอความท้าทายหรือเสียงวิจารณ์เราก็ยังต้องรักษาศักดิ์ศรีและน้ำใจให้กับตัวเองและคนรอบข้าง รวมถึงรู้จักควบคุมอารมณ์ อย่าให้ความโกรธมาทำลายการตัดสินใจที่ดี และสุดท้ายคือการเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ที่สนับสนุนและเปิดโอกาสให้เราได้เติบโต สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่บทเรียนสำหรับคนที่อยากเป็นแม่ทัพหรือฮีโร่ในสนามรบ แต่เป็นบทเรียนที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียนหรือแม้แต่การใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังจนจบในวันนี้ และหวังว่าบทเรียนจากยอดขุนพลฮองตง จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนไม่ว่ายังไงก็ไม่หยุดพัฒนา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง LAIFSTILE แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ